สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูแชร์ เข้ากลุ่มก่อนนะ คุณครูขอแชร์เข้ากลุ่มก่อนนะคะ ใครมาแล้วไปตามเพื่อนเลยนะ ใครมาแล้วตามเพื่อนเลยนะคะนักเรียน อ้าว ใครยังทำภารกิจการงานอยู่นะคะ วางก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ แล้วคุณครูจะตัดไลฟ์นี้แล้วก็ไปต่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะ จะไปต่อเรื่องคำบุพบทในวันนี้เลย นะ ใครเข้ามาแล้วไปตามเพื่อนเลยค่ะ นักเรียนเข้ามาแล้วดูเรียบร้อยแล้วนักเรียนลงชื่อเข้าเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะ ใครมาที่หลังก็เรียนไปกับพร้อมกับเพื่อนแล้วก็ย้อนดูคลิปเมื่อจบไลฟ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มเลย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป สวัสดีนะคะ สวัสดีเด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มที่คำพื้นฐานกันนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เอ่อเดี๋ยววันนี้เราจะไปอ่านคำพื้นฐานชุดที่สี่กันก่อนนะ พร้อมหรือยัง อ่ะวันนี้เราจะอ่านคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หกชุดที่สี่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อ่ะคำแรกค่ะคำว่าการ์ตูน นะคะ อ่ะการ์ตูนครั้งก่อนคุณครูบอกความหมายของคำว่าการ์ตูนเนี่ยหมายถึงพวกภาพล้อภาพตลกใช่ไหมคะ อ่าภาพที่วาดไม่เหมือนจริงนะคะ ในความหมายของ ปลาการ์ตูนในในอีกความหมายหนึ่ง คำว่าการ์ตูนในอีกความหมายหนึ่งเนี่ยนะคะก็หมายถึงปลาทะเลก็ได้นะคะ จะเป็นชื่อปลาทะเลขนาดเล็กนะคะ ลำตัวเขาเนี่ยจะเป็นรูปไข่ยาวเรียวนะคะแบนก็มีนะคะตัวแบนข้างมีสีสันสวยงามสะดุดตาถ้าเด็กๆเคยไป ดูที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลนักเรียนก็คงจะเคยเห็นนะคะ ก็จะมีทั้งสีส้มสีแดงสีเหลืองนะแล้วก็มักจะมีแถบสีขาวพาดขวาง บนหัวแล้วก็ลำตัว นะคะปลาการ์ตูนเนี่ยเขาจะชอบอาศัยอยู่ร่วมกับดอกไม้ทะเลนะคะ คำต่อไป อ่าคำต่อไปค่ะคำว่ากาลเทศะ กาลเทศะหมายถึงอะไรลูก กาละก็คือเวลาใช่ไหมคะเทศะคือสถานที่กาลเทศะก็คือเวลาแล้วก็สถานที่นะคะ หรือจะหมายถึงความเหมาะสม ความควรไม่ควรอย่างเช่นรู้กาลเทศะอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะต่อไปกาฬสินธุ์ค่ะ คำนี้นะคะนักเรียนดูนะคะคำนี้คำว่าการตัวเนี้ยแปลว่าอะไร สะกดด้วย สะกดด้วยลอจุฬาคำว่าการตัวนี้หมายถึงดำนะคะส่วนคำว่าสินตัวเนี้ย สินทุสินทูนะคะคุ้นไหม อ่าหมายถึงน้ำใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อรวมกันเนี่ยนะคะแปลตรงๆก็คือกาฬสินธุ์ก็จะหมายถึงน้ำดำใช่ไหมเมืองน้ำดำอ่าจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือเมืองน้ำดำแต่คำว่าดำในที่เนี้ย ก็จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะไม่ได้หมายถึงน้ำที่สกปรกนะคะเมืองกาฬสินธุ์ก็จะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่ากำยาน กำยานหมายถึงอะไร กำยานเด็กๆเคยได้ยินไหมกำยานนะกำยานเนี่ยจะเป็นเอ่อพืชนะคะอ๋อไม่ใช่พืชนะคะนักเรียนเป็นเขาเรียกว่าพฤกษวัตถุก็คือวัตถุที่เกิดจากพืชนะมันจะได้จากเปลือกของต้นกำยานบางชนิดนะคะที่มันจะมีสารซึมออกมาตามธรรมชาตินะคะหรืออาจจะเกิดจากการกรีดเปลือกของลำต้นนะลักษณะมันก็จะเป็น น้ำยางสีขาว เราเรียกว่าชันน้ำมันนะคะเวลามาถูกอากาศเนี่ยมันก็จะแข็งตัวแล้วก็เป็นก้อนอยู่ติดกับลำต้นนะเราก็จะเอามาใช้นะคะมันจะมีกลิ่นหอมนะคะที่เขาเรียกว่ากำยาน อ่าต่อไป คำว่ากิจกรรม กิจกรรมหมายถึงอะไรเอ่ย กิจกรรมแปลว่าการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเสริมทักษะการเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์ อย่างเช่นกิจกรรมเข้าจังหวะ กิจกรรมวันแม่เป็นต้นหรือกิจกรรมอาจจะหมายถึงกิจการก็ได้นะคะ คำต่อไปค่ะกุณฑล คำนี้ เราเคยเรียนไปแล้วนะคะหมายถึงอะไรเอ่ย กุณฑลหมายถึง หมายถึงอะไร ตุ้มหูหรือต่างหูนั่นเองนะคะกุณฑลคำต่อไปค่ะกุหลาบ กุหลาบก็หมายถึง ไม้พุ่มนะคะเป็นชื่อไม้พุ่มขนาดเล็กมีดอกสีต่างๆนะคะสีสันสวยงามนะคะอันนี้เด็กๆรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว คำต่อไปค่ะคำว่า ขนบธรรมเนียม ขนบธรรมเนียมหมายถึงอะไรเอ่ย ขนบธรรมเนียมหมายถึงอ่ะใครตอบได้ตอบเลยนะคะ อ่า มีไหมมีไหม คุณครูไม่ได้เช็คเลยใครเข้ามาแล้วบ้างขนบธรรมเนียมหมายถึง หมายถึงอะไรลูกอ่า แบบอย่างที่นิยม แบบอย่างที่นิยมกันมานะคะ คำต่อไปเลยนะ ขนาดค่ะคำว่าขนาดขนาดหมายถึงอะไรเอ่ย ขนาดอ่ะจะหมายถึงแถวหรือแนวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นลักษณะนามนะเรียกสวนที่ขุดคันดินกั้นเป็นตอนๆเรียกว่าขนาดก็ได้อย่างเช่นสวนสิบขนาดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือคำว่าขนาดถ้าเราใช้ใน คำวิเศษนะเป็นคำวิเศษก็ได้นะคะก็จะหมายถึงเบียดเสียดยัดเยียดแออัดนะคะ อย่างเช่นอ๋อแน่นขนาดผู้คนแน่นขนาดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าขยับ ขยับหมายถึงอะไรเอ่ยเคลื่อนไหวใช่ไหม อ่าเคลื่อนไหว หรือแสดงท่าว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นขยับมือจะรำขยับมือจะรำ หรือหมายถึงเคลื่อนที่ก็ได้อย่างเช่นขยับโต๊ะนะคะขยับโต๊ะขยับเก้าอี้ นะคะหรือใช้เป็นคำวิเศษยังได้เลยนะคะเช่น ขยับจะเป็นจริงหมายความว่ายังไงค่อนข้างหรือแปลว่าเกือบจะแล้วนะเกือบจะเป็นจริงขยับจะเป็นจริงนะเกือบจะเป็นจริงนั่นเองเราใช้คำว่าขยับในในความหมายของคำว่าเกือบก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าขยาย ขยายหมายถึง อธิบาย หรือชี้แจงให้กระจ่างอันนี้อย่างเช่นขยายความใช่ไหม หรือขยายเรื่องขยายก็คือชี้แจงให้มันเข้าใจมากขึ้นนะคะให้กระจ่างขึ้นนะคะหรือขยายอาจจะหมายถึงแผ่กว้างออกไปก็ได้อย่างเช่นชุมชนขยายตัวอย่างหมู่บ้านของเราเมื่อก่อนมีบ้านอยู่ไม่กี่หลังใช่ไหมคะปัจจุบันก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะมีบ้านมาตั้งใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะตั้งบ้านเรือนเพิ่มมากขึ้นก็เรียกว่าชุมชนขยายตัว ต่อไปค่ะขยิบตา ขยิบตาหมายความว่าอย่างไร ขยิบตา ก็ อ่ากระพริบตานะคะ หมายถึงกระพริบตานั่นเองแต่อาจจะเป็นการแสดงท่าทีให้เหมือนกับแบบรู้กันนะคะว่าเออมีมีอะไรที่จะสื่อกันนะคะ ขยิบตาแสดงท่าทีให้ผู้ที่รู้กันเนี่ยทำตามในสิ่งที่ ต้องการนะคะ คำต่อไปค่ะขยุกขยิก ขยุกขยิกนะคะ วันนี้ครูก็นั่งแบบไม่ค่อยจะนิ่งเท่าไหร่ขยุกขยิกไปมาเลยนะคะ ที่นั่งไม่ค่อย อ่ะเอาใหม่ขยุกขยิกอ่ะขยุกขยิกหมายความว่าอย่างไร ไปตอบได้เร็วช่วยบอกมา ขยุกขยิกหมายถึง ขยุกขยิกหมายถึง ไม่อยู่นิ่งนะขยับไปมาตลอดเลยอย่างวันนี้เป็นต้นนะคะเพราะที่นั่งไม่ค่อย อ่าจะดีเท่าไหร่นะคะ นั่งแล้วลื่นนะคะก็เลยต้องนั่งขยุกขยิกตลอดเวลาเลย นะคะคำว่าขยุกขยิกหมายถึง ไม่อยู่นิ่งขยับไปมาตลอดหรือจะแปลว่าไม่เรียบร้อยยุ่งเหยิงก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะนักเรียนเขียนหนังสือเนี่ยนะคะขยุกขยิกมากเลยนะคะ อ่าต่อไป ขรัวคำนี้แปลว่าอะไร เราจะเจอในเรื่อง ในเรื่องในเรื่องในเรื่อง อ่าขุนช้างขุนแผนนะคะคำว่าขรัวหมายถึงอะไร ใครทราบบ้างนะ ขรัวหมายถึง พระภิกษุที่มีอายุมากนะคะ ภิกษุที่บวชเมื่อแก่หรือว่าเป็นฆราวาสวัยชราเราก็เรียกขรัวเหมือนกันนะ แต่คำว่าขรัวถ้าใช้เป็นคำวิเศษนะจะหมายถึงคนที่มั่งมีนะคะ เขาใช้เรียกคนที่มั่งมีเขาเรียกว่าเจ้าขรัวแต่ปัจจุบันเราไม่เคยได้ยินแล้วนะไม่เคยได้ยินใครใช้กันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะคำว่าขนขวาย ขวนขวายนะคะอ่านว่าขวนขวายนะคะนักเรียน อ่าหมายถึงมันแสวงหา มันแสวงหาเพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะ แสวงหาเพิ่มเติมอย่างจริงจังในสิ่งที่ ตนเองนั้นขาดอยู่นะคะ หรือบางทีเราก็ใช้คำว่าขวายผลก็ได้เหมือนกันนะในบทร้อยกรองเราจะเจอขวายผลบ้างเป็นบางครั้งนะคะเพื่อให้มันสัมผัสคล้องจองกันนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่าขวัญ ขวัญหมายถึงผมนะคะที่มันผมหรือว่าขนนะคะที่มันขึ้นวนเป็นก้นหอยนะคะ บางคนก็เวียนซ้ายบางคนก็เวียนขวานะคะนักเรียน ลองดูซิมีไหมมองไม่เห็นนะคะต้องให้คนอื่นมองนะคะ ต้องให้คนอื่นดูให้นะคะนักเรียนไม่สามารถมองเห็นขวัญที่อยู่บนศีรษะของตนเองได้ นะคะ อ่าต่อไปคำว่าขวากนะคะ ขวากหมายถึงอะไรเอ่ย ขวากเคยได้ยินขวากหนามไหม อ่าขวากหมายถึงอะไร ขวากจะเป็นไม้ หรือว่าเป็นเอ่อเหล็กนะคะที่มีปลายแหลมสำหรับปักหรือโปรยเพื่อดักหรือให้ เอ่อให้มันตำคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะนะคะทีนี้เราก็เรียกขวากหนามใช่ไหม หรืออาจจะหมายถึงอุปสรรคเครื่องขัดขวางนะคะ คำต่อไป ขัดเขมร ขัดเขมรหมายความว่ายังไง ขัดเขมรเป็นการ นุ่งผ้าอยากรั้งนะคะ นุ่งผ้าอยากรั้งขึ้นไปให้มันพ้นหัวเข่านะคะเหมือนกับการนุ่งผ้าของผู้ชายแขกนะคะเขาเรียกว่านุ่ง ขัดเขมร ตามด้วยคำว่า ขายผ้าเอาหน้ารอด ขายผ้าเอาหน้ารอดหมายความว่าอย่างไร นะหมายถึง การยอมเสียสละแม้แต่อะไรคะของที่จำเป็นที่มีอยู่ นะคะเพื่อแลกกับ เพื่อรักษาชื่อเสียงเนาะเพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเองไว้นะคะหรือจะหมายถึงการทำให้ทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปเพื่อรักษาชื่อเสียงของตนไว้คำว่าหน้าก็คือเอาหน้ารอดหมายถึงว่าชื่อเสียงรักษาชื่อเสียงนะคะ ขายผ้าเอาหน้ารอดอ่ะต่อไป คำสุดท้ายแล้วค่ะคำว่าข้าวปุ้นอ่าข้าวปุ้นหมายถึงอะไรเอ่ยเด็กคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะข้าวปุ้นเป็นคำ ภาษาถิ่นอีสานนะคะหมายถึงขนมจีน นะคะใครชอบบ้างเอ่ยข้าวปุ้น ใครชอบทานบ้างนะเดี๋ยวเรามาอ่านตั้งแต่นะคะทบทวนตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนตั้งแต่คำแรกเลยนะ การ์ตูน กาลเทศะ กาลสินธุ์ กำยาน กิจกรรม โอ้มาสองเลยขออภัยค่ะ กุณฑล กุหลาบ ขนบธรรมเนียม ขนาด ขยับ ขยาย ขยิบตา ขยุกขยิก ขรัว ขนขวาย ขวัญ ขวาก ขัดเขมร ขายผ้าเอาหน้ารอด ข้าวปุ้นนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคำพื้นฐานเราอ่านเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ และคุณครูจะต่อคลิปใหม่คุณครูจะพูดถึงเรื่องคำบุพบทนะ เดี๋ยวมาต่อนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาต่อ เดี๋ยวมาต่อ